สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ทางช่องสาวหลง บ้านนาเนาะ 13 เมษาเป็นมื้อเริ่มต้นของวันสงกรานต์พี่น้อง บ่ได้ไปทางใด อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ อยู่นา มื้อนี้กะหมู่อีพ่อเพิ่นมาติดไม้อีสัง บ้านเฮาเอิ้นน่ะไม้เซลล่าพี่น้อง แต่ในชื่อมันแท้ๆ หำ จักอีหยังแหละ <laughs> อ่านตัวไทยบ่ค่อยเก่งเนาะ บ่เป็นซ้ำ กะบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นว่าไม้อีสัง บ้านเฮาเอิ้นน่ะไม้เซลล่า เซลล่านี่แหละพี่น้อง ที่ข้อยว่าจะใส่หั้นแหละ กะได้ไปซื้อมาแล้วเนาะ ห้ามัดพี่น้อง ห้ามัด แต่กะสิเหลืออยู่ ถ้าเอาสี่มัดกะบ่พอหั้นนะ มันเหลือกะบ่ฮู้ว่าสิเหลือจักแผ่นเนาะ มัดหนึ่งมีอยู่ห้าแผ่นพี่น้อง มัดหนึ่ง 800 บาทพี่น้อง ตกอยู่ 4,000 บาทแหละ แล้วกะเหล็กตะปูมันค่ะ 220 บาทพี่น้อง กะสามมื้อนี่แหละเพิ่นมาใส่ให้พี่น้อง เมื่อวานนี่กะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่นเนาะ กะบ่ได้ลงคลิปอีหยังหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเฮากะคาเวียกแหน่ คาเวียกแหน่ กับบรรยากาศกะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง คืนนี้กะจนนอนบ่ได้ เที่ยวแต่ลุกอาบน้ำเนาะ เที่ยวลุกอาบน้ำสามสี่เทื่อ บ้า <laughs> อาบน้ำสามสี่เทื่อก่อนนอน กะตอนนี้เพิ่นกะมาใส่ให้อีกพี่น้อง มื้อนี้กะน่าจะแล้วเนาะ กะบ่ได้จ้างบ่ได้หยังดอก มีแต่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ แล้วกะเพิ่นอยากกินเสือหัวกุดหั้นแหละพี่น้อง กะซื้อมาให้เนาะ กะมื้อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายที่เพิ่นได้ใส่ แล้วกะสิมาถ่าย มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน เพราะว่าข้อยกะบ่ได้ไปทางใดพี่น้อง มีแต่สวยๆ จักหน่อยจั่งสิได้ปล่อยแบ้เนาะ กะเพิ่นใส่แล้วกะเบิ่งกะไคแหน่พี่น้อง ไคกว่าแต่เก่าเนาะ นี่ทางเทิงนี่ เด้แดงๆ เด้อพี่น้อง และตอนนี้ซุเพิ่นก็พากันใส่อยู่ในทางนั้นเนาะ กะช่างเก่าช่างเดิมเฮาหั้นแหล้ว ผู้ที่เคยมาซอยหั้นแหละพี่น้อง กะห้าหกคนประมาณนี้แหละ สี่ห้าคน บางมื้อเพิ่นคาเวียกกะมาน้อย บ่คาเวียกกะมาครบคนพี่น้อง คือว่าแหละ ไผก็มีเวียกไผเวียกมัน สงกรานต์นี่กะ สำหรับไผที่จะกลับบ้านเมือเฮือน กะขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเด้อ มีความสุขหลายๆ ในวันสงกรานต์เนาะ กะเดินทางไปไสมาไสกะให้ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้อง หลายๆ คู่หลายคนเพิ่นกะสิกลับบ้านเมือยามพ่อยามแม่ยามครอบครัวหั้นแหละเนาะ เพราะว่าสำหรับเมืองลาวเฮานี่ก็ไปเกือบเบิดประเทศแหละ กายเคิ่งประเทศ กายอีหยังอีก กะเห็นเนาะ ในบ้านข้อยนี่ก็หลั่งมาหลายๆ พี่น้อง หลั่งมาจากไทยนะ ก็มีแต่มาแล้วก็มีแต่ผู้ปลุกบ่ลอยอยู่แหละ กะส่วนเฮาเองก็บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง หลิ้นอยู่บ้านนี่แหละ ไปก็สิว่าแนวใด รถรางพาหนะเงินคำ โอ้ย อยู่เฮือนเจ้าของนี่แหละดีแล้วพี่น้อง ถ้าหลิ้นมื้อบุญพู้นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นอันใส่นำกันเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็น่าจะแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นได้ใส่ให้แล้วข้างนี้เนาะ มื้อวานนี้ โอ้ย ตอบแสงมันบ่ค่อยเห็น เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหน้า ยังบ่ทันแล้วเนาะ น่ะ หัวหน้าเพิ่นนั่งอยู่เทิง โอ้ย มืด
เชือกฮะ
เนี่ยมันดอยลูก
เออ ได้แล้ว ซั่นน่ะ ตอกไว้ ตอกจับไว้นะ
ทีนี้มันได้
ตายน้ำเต็งมือมันฮะ สิตอกไว้อีกตัวนี้ ก็จับมาตอก
ครึ่งวันเลยมาอยู่แล้วมัน
มันบ่อยู่แล้ว มันหนักเนี่ย
โอ้ย มันสิฮอดนะชา
เบิ่งมาดิ คนเข็ด คนเข็ด กูเป็นกี่ฮิตอยู่นี่
โอ้ย เฮ็ด ทับเจ้าอีกแล้ว เอ้ย ดูนะ
แผ่นที่สองกำลังตามไป จับหลายคนนะพี่น้อง ย่านมันหัก มันอ่อน
รับ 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 บ่ทันแล้ว ต่อยังอีก โอ้ย พวกนี้อยู่ตารางชอบ
เนาะ
เขาบอกเจ้าพันบอก ยืนขึ้นมาแล้ว เข้าได้ ไปเลย
เข้าเข้มเลย
โอ้ ก็แต่พอตีนมานาขึ้นไปเก็บแล้วฮะ
โอ้ย กูกินแล้วเห็นแล้วแป้วมันสิคอยต่อปากเนี่ย เรื่องยากเรื่องยากมัน
ไม่หลุด หลุดนี่
มาเนี่ยสิประกอบปืนให้มันทันอยู่บ่
ประกอบบ่ทันหมู่ดอก
ปืนสิปืนนี่
ได้บ่ได้
พ่อว่าไปศึกษาน่ะ จะถือปืนนำหมู่
ไป ก็มันว่าไอ้ช้าก็มันคือได้ มันคือ คือครับ มันใช้ตั้งเนี่ย เก็บ เก็บ โอ้โห ไปนะ ยังแล้วบ่นี่
เขากินจ่อย
เจ้ามึงมาถือ
ไปบุญคืนย้อนหน้า
ฮะ
ย้อนเจ้าหาเว้า
บ่ถือนะ
เว้าพื้นไปบุญว่าสิได้ไปบุญคืนย้อนเจ้าเว้า
ผมว่าบ่ไปบ่
ว่ามีแต่ไปหายเตี้ยเตี้ยอีผู้เตี้ยมันก็หายจะได้บาด
แม่งเขาเลย
อีชูก็ให้กันเนาะ
ผู้ใดก็ไปแต่บุญแต่บุญโทษ
เจ้ามันเถอะ
มานี่เที่ยงคืนให้จะไปว่าบ่
อันนี้คืออาหารเที่ยงพี่น้อง เป็ดเนาะ เบิดเฮือนเฮาก็มีเป็ดตัวเดียวอันนี้แหละ มันมีตัวเดียวก็เสียสละเสย <laughs> เพราะว่าไก่พันธุ์เฮามันก็เบิดแล้วพี่น้อง เหลือเป็ดตัวเดียวเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเมนูต้ม มันเป็นตาแซ่บอยู่นะ มันก็คือสิแซ่บอยู่เพราะว่าเฮาบ่ได้กินแต่โดนแล้วเนาะ อาหารเที่ยงก็คือต้มเป็ดจ้า เมื่อวานนี้ต้มไก่ มันชวดๆ ผักเด้อพี่น้อง เป็นชิ้นเป็นตอนเนาะ ผักแล้วก็เอาลงน้ำ เพื่อจะล้างอันนั้นมันออก อย่ามันคาว ต้อนรับปีใหม่กินต้มเป็ด คนเลยค่ะ ผักแล้วเฮาสิล้างซะก่อนพี่น้อง ล้างแล้วก็จั่งสิเอาลงหม้อเนาะ ตอนนี้หม้อก็พดแล้วแหละ แล้วพี่น้องตอนนี้ ตัวฮ้อนแดด น่ะเหี่ยจะกระตุกไป
ตู้เปิดใครดอกกินเหล้ากินเบียร์บ่มีดอกมีแต่
เจ้า
เอาบ่มาเอามาให้เปิดอยู่ให้เปิดเกาะตู้เขามันแห้งเนาะ
โน มาพี่มาพี่
มันบ่แม่นแนวนั้น
ตู้เขาดังมือหนึ่งเสียงก็แห้งนะ
สุเพิ่นพา ต้มเป็ดสุกแล้วก็พากันกินพี่น้อง
แม่น คือบ่เข้าใจเขาเว้า
กินข้าวสามัคคี
เขาว่าเปิ้นให้เปิ้นให้มันเสมอ คือ ก็ยังนกแอ่นบินอยู่เพาะพุ่นเพาะพี่เขาทังเขาเอา
โนโน
เขาทางผู้เปิ้นมันเขาบ่ได้ทางตู้
อีโนมานี่
มันหูอึ้งมันดังไปว่าบ่ดังเนาะนำเลย
กินข้าวกับต้มเเป็ดพี่น้องมาเด้อ
จนลำโพงมันย้อน
คุยนะที่เจ้าเฮ็ดบ่เป็นเฮาเฮ็ดเป็น
อันนี้จับให้คักอันนี้
กดกับบ่เป็น จังหวะ บ่แม่นบ้านเฮาบ่
ก็แม่งนั่นแหละ
อย่ามันคอยบ่แม่นบ้านเฮา
นี่ไปลงมือละอ่อนนะ
คนบ้านเขานี่แหละ
บ่แม่น
เขาเปลี่ยนหน้า
หน้าเปลี่ยน
เอาซอนไม่ขึ้น
หน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน
เจ้าบ่ได้จื้อเขาใด
เบิ่งจากทางในพี่น้อง
เขามันคอยด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ยันบ่แม่นนครใหญ่เมืองชนละนี่
ถูกต้องแล้ว
เจ้าบ่จื้อเขาดอกก็ทำมาแต่ไทย
แล้วล่ะพี่น้องเพิ่นขึ้นแล้วแล้วมื้อเช้านี้เนาะ ส่วนทางหน้าก็เรือป่องหนึ่งพี่น้องส่วนไม้เฮาก็เรือ หมัดหนึ่งเนาะ ถ้าใส่อีกยังอีกหูหนึ่งเพิ่นยังบ่ทันแล้วเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิขึ้นเฮ็ดต่อพี่น้อง
มีเรือรุดก็คือมันยากไปเองได้เนาะ
กะ เบิ่งแล้วกะไคกว่าเมื่อก่อนพี่น้องเพราะว่าเฮาได้ใส่อันนี้แหละเนาะ กะไคแน่ฝนตกก็บ่ได้พะ เหลือแต่ประตูกับหลังคา ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเทื่อละน้อย เบิ่งจากมุมไกลพี่น้อง ไคแน่เนาะได้ใส่ไม้อันนี้ละไคแน่ สุเพิ่นก็พากันกินข้าวซุ่มอยู่ในพู้นแหละเนาะ ได้ยอต้มเป็ด เฮากะเพิ่นกินแล้วจั่งสิได้กินพี่น้องบางเทื่อก็สิได้นึ่งข้าวใหม่ ย้านข้าวบ่พอกินเนาะ กะคลิปนี้บ่มีหยังหลายสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องสบายดีวันสงกรานต์ กะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อ